ตอนเสด็จกลับมาครั้งที่สองกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันต์ สมเด็จพระราชชนนีตอนนั้น ก็สมเด็จพระอนุชาทั้งสามพระองค์ไปเฝ้าเด็จพ่อฉันท่านเรียกว่าเด็จลุงท่านก็ไปเฝ้าที่ที่วังของเราที่สะพานขาวซึ่งเดี๋ยวนี้กลายเป็น กระทรวงพัฒนาการสังคมสมัยนั้นเราเรียกวังกรมหลวงสิงห์ หรือวังสะพานขาว พ่อฉันเป็นลุงท่าน ท่านมาเฝ้าทั้งสองพระองค์มาเฝ้าเด็จพ่อกับพระชนนี ตอนนั้นสมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาล เดี๋ยวนี้เป็นสมเด็จศรีนครินทร์ก็มาเฝ้าเด็จพ่อทั้งสามองค์เลย งานในหลวงอนันต์หล่อเหลือเกิน งามงามเกิดมาฉันยังไม่เคยเห็นใครที่งามเท่าท่าน สมเด็จตอนนั้นท่านเป็นหม่อมราชวงศ์ สิริกิติ์กบุษบาพ่อท่านคือฉันเรียกท่านว่าพี่นักขัดเพราะฉันเป็นเด็กเล็กๆแต่ ท่านมีศักดิ์เป็นพี่คุณพ่อให้เรียกพี่นักขัด ราชพิธีบรมราชาภิเษก ทั้งทั้ง เป็นพระมหากษัตริย์แล้วก็ สมรส สมเด็จกรมพระยาชัยนาทนเรศรตอนนั้นท่านเป็นพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมขุนชัยนาทนเรศร เป็นพระราชโอรสรัชกาลที่ห้าพระองค์เดียว ที่ยังมีพระชนอยู่ในเวลานั้นพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงเลื่อนขึ้นเป็นสมเด็จกรมพระยาชัยนาทนเรศร และเป็นองคมนตรีท่านก็คงเลือกที่เห็นสมควรนะมีหม่อมเจ้าหญิงเฟื่องฉัตร พี่เฟื่องเป็นลูก กรมพระกำแพงแล้วก็มี ท่านหญิงอ๋อยซึ่งเป็นหลานเจ้าฟ้าก็เป็นหม่อมเจ้าชั้นสองมีหม่อมเจ้าสามคนหม่อมเจ้ารังสีนพดลหม่อมเจ้าเฟื่องฉัตรแล้วก็ฉันเชิญพระแส้หางช้างเผือก นอกนั้นก็หม่อมราชวงศ์รัชกาลที่สี่ และหม่อมราชวงศ์รัชกาลที่ห้า แล้วก็มีหม่อมราชวงศ์รัชกาลที่สี่เป็นเพื่อนฉันคือหม่อมราชวงศ์ทิพาวดีเกษมสันต์ หม่อมราชวงศ์ปิยาโสนกุลนะแล้วก็ หม่อมราชวงศ์กิติวัฒนาชัยยัน แล้วก็หม่อมราชวงศ์ดิศกุลประสาทศรี พวง